ก็สำหรับการลงทะเบียนอบรม ตัว practice lab นะครับ เราจะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ตัวนี้ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ก็ตรงนี้ตัวเลือกจังหวัดเนี่ยครับอาจจะโหลดช้านิดนึง หรือถ้า เรารอนานแล้วครับ เรารอเกิน 5 นาทีแล้วก็ยังโหลดไม่ขึ้น อาจจะต้องลองเปลี่ยนไปใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ในการลงทะเบียนแทน ก็ตรงนี้ครับให้เราเลือกจังหวัด ถ้าเรายังไม่เลือกจังหวัดเนี่ยอำเภอ ชื่อศูนย์ตรงนี้จะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ ให้เลือกจังหวัดของเราครับ เลือกอำเภอครับ แล้วก็จะขึ้นชื่อตรงนี้ครับเสร็จแล้วกรอกชื่อนามสกุลไปครับ ข้อมูลปุ๊บเสร็จปุ๊บกดบันทึกด้านล่างครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราจะต้อง ลงทะเบียนก็คือ หน้านี้ครับ ตัว DCC ครับ ก็คือให้เรา เข้าเว็บไซต์DCC มา ซ้ายมือครับ การเข้าใช้งานศูนย์ตรงนี้ครับ กดลงทะเบียนใช้งานใหม่ครับ เลือกเป็นแบบบุคคลครับ บุคคลทั่วไปครับ เวลาตรงนี้ สามารถเลือกเป็น เวลา เริ่มอบรมได้เลยครับ อีเมล ข้อมูลตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป ทั้งหมดครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ อาชีพของผู้ดูแลศูนย์จะเป็น พนักงานลูกจ้างเอกชนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เลือกอบรมครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ practice lab ครับ เสร็จแล้วครับกดลงทะเบียน นี่ครับเรียบร้อยครับ ตรงนี้เราจะต้องลงทะเบียนแบบนี้ ทุกวันที่อบรมนะครับ ก็คือวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 ลงแค่ครั้งเดียวต่อ 1 วันนะครับ ทั้งตรงนี้และ หน้านี้ ประมาณนี้ครับ